ติดตามในทุบโต๊ะข่าว 18:50 น.ค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมกับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่งปี บ้านและสวนชวนโหวตลุ้นฟรี 30 วัน อมรินทร์แจกสนั่น คอนโด 4.2 ล้าน ชวนโหวตโพลคำถามบน 34 HD App ลุ้นฟรี คอนโดบูสุขุมวิท 89 by Grand Unity จำนวน 1 รางวัล และรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i จำนวน 3 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 4.4 ล้านบาท แจกหนัก แจกจริง แจกใหญ่ เริ่มโหวต 13 กรกฎาคม 2567 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 34 HD App สนับสนุนโดย Grand Unity